ว่านี้อยู่เมียงจีนแต่เลี้ยวนี้มาอยู่เมียงไทย หีใหญ่ว่าอยู่เมียงจีน หีใหญ่ว่าอยู่เมียงจีน โอ้โห แฉนออดต่อกันมาออดหน้าเวทีมันก็ดีแม่ เอ้ย คนเลยมาหลายแต่หนาวต่อหนาวมันจะมาแรงมากอย่างก็รอกันเดียวเจ้า อุ้ย จะได้จะเห็นหมอลำ สิงแก้วอยู่อีสิงนี่หัวไทย
โอ้ บอกภาษาอังกฤษ ขอใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ ใส่หลักเพื่อตีกันเลี้ยงสารไม่เมืองหลายนะบาท
พระเจ้าเศร้าตีกันแล้ว
เอาก็ได้ยินข่าวที่แจ้งกันเขาว่าผู้คุณ โอ้ อะไรเห็นแล้วใส่บัวขาวเลยเป็นให้
เป็นไห้ยังไง
เอาตอกรักสโรจาพิษกัน แจ้งความตำรวจ ตำรวจมาก็จะมาเสียจังไหน
เป็นจังไง
เอาจับตามมาดูแฉวนะ มีแขวจะเล่นติดเท่านั้นมือ ขอบคุณเลยอีหล่าเพิ่นมาให้อีหล่าใหญ่ขึ้นให้ได้เป็นผู้ใหญ่เด้อ
ไว้ เอา มันก็มีทางเดียวเท่านั้นล่ะ
เอาผู้เจ้ามาแย่กันคักแท้
เอา มันหนาว
เฮ้ย มันหนาว บ่หนาวธรรมดาเลย
หนาวแบบไหน
หนาวจนสะดิ้น
ครับ มันคือใส่ชุดแดง ใส่ชุดงานอยู่งานกินกันคักแล้วนี่
เอากันงานเหี่ยวเราพี่น้องไทยกุชินาไล่ไทยบัวขาว
โอ้
เอากับเจ้าว่าจะอามวยเจ้า
ฮะ
อามวย
อามวย
ก็หมวยนี่ค่ะ ก็หมวยนี่ค่ะ ขออภัยที่ลงหมวย ก็หมวยเจ้าไป
เฮ้ย มา
ว้า
ไม่อย่าง
ไปหันหลังอะไรนะวะ
ไม่อย่าง
มันลมมันเย็น
โอ้โห ฟ้าดากสิแม่
เอาเจ้าเข้าใจว่าถวยวัดดิ
ก็ไม่ได้เข้าใจว่าถวยวัดละ ดากแค่นั้นว่าดำเลย อาเอ้ย มีแต่สิวมาที่นี่
โอ้ย สิมาท่วงแขนหลักเลย แต่ถอยเสียลงไปต่ำก็หลักเลยตัวเลย
มันเกิดใหม่กับพี่นี่พี่ฮะเนี่ย พ่อเป็น
เนี่ย
พ่อเป็นหัวใสนี่กับพี่
มันว่าเป็นสิว
ไม่อย่าง
สังคัง
โอ้ย มา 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 โอ้ย อยากอายพี่อยากอายน้อง
เดี๋ยว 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 งานบ่อยสิใช่คนหลายจริงสิวะ
หลายคนอยู่
ให้คอยกราบให้คอยไหว้กับไหว้เถอะ
ไม่อย่าง วายรวด
ห้องน้ำมันอยู่ในวัด อันหลังไปซี่มันไม่ห้องน้ำ ถ้าไปขี่ใช้เดินได้เลยนี่แต่ไปขี่เพราะนั่นจะไปขี่คนเมืองเห็นกู
รับรองว่าคนเบิ่งว่าไปทางหลังแท้แน่นอน
ไปโพด ไปเห็นอยู่
เจ้าคือสิเห็น
ไปคือกันไปขี่ เฮ้ยนี่ใส่ขี่แล้วเราไปชอบเขียนป้ายมาไปมันจะสินาถือ
จักได้กับมันขี่ใจเกินร้อยกับข้าวหลอยวัน
เฮ้ยขี่ขี่เป็นโพด มันขี่ไม่กินขี่ไปกับพ่อถึงแค่ไหน โอ้โห
อย่างเงี้ย
อุ้ยเด็กที่อย่างว่าลึกลับอุ้ยมันเป็นดาวข้างนะ คณะเอียงบนสาวหน่อยเป็นวันแรก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ปรับปรุงใหม่ครับมิติใหม่
ครับกูอีกแล้ว
รูปแบบใหม่
แบบลูกอีกไหมอีกแล้ว
เห็นแบบใหม่อยากให้ลูกน้องอยู่ดีกินดีว่าหนาโจเล่า
โอ้ย
เห็นว่าซื้อรถใหม่ปั๊บโดยเฉพาะปีนี้พ่ออยากให้ลูกเต้าห่อนเอาซื้อรถแอร์ให้ขี่พ่อ
ซื้อรถแอร์ให้ขี่
แมน
เสียใจด้วยรถครับไปขี่แอร์ห้างดีที่ตาย
รถใหม่นี่ครับ
เอ้ยไม่กระซ่านก็ไม่ได้สีมาถึงนั่นหรอก พอไปจี้ข้างในก็แม่ย่างฝนตกว่าสันผมว่าไม่ได้เพลงน้ำออกจากรถทั่ว
ผู้ใดขับท่านเอง
เอาขั้นอดมครับไปเสร็จ
ถ้าใครขีบอยู่มันได้บริการ
โอ้ยบรรยากาศแบบนี้อยากเห็นน้ำเล็กที่เย็นย่อยๆ
โอ้โหว่าไหนปีนี้เห็นว่าสาวน้อยเป็นแพงและปีหน้าจะทำขึ้นมาอีกวงหนึ่ง
เฮ็ดอีกแล้ว
ปี67ครับวันที่31วันเสาร์31สิงหาจะเปิดอีกวงหนึ่ง
เกิดรู้กันไม่แต่ต้องส่วน
สิเป็นหมอลำคณะเดียวที่หัวหน้ามีสองหมอลำสองคณะ
หัวหน้าสองคณะเฮ้ยจะบอกเลยตอบก็บอกเพิ่นนั่นน่ะ
ไม่หยัง
ไล่ออกไล่ออกซุ่มมันตลกซุ่มแรงไม่มีประสิทธิภาพไล่ออกกันเถอะ
มันก็สมควรว่าเรียนได้ก็ว่าขับเรียนว่าจะอยากหัวไหมล่ะ
ฝ่ายกสิยิบนโยบายไม่ด้วยกัน
นโยบายอย่างครับ
หัวหน้าผู้ใดโจมดีมันจะไล่ออก จอบก็สบายเห็นเขาโอ้ย
เอาเรียนว่าขับยังไงสนะ
เอาว่าคำเงินลบไปนิ่งส่วงก็เรา
ปีนี้ปรับปรุงไม่เห็นว่านักร้องมากมิตรออดิชั่น
สาวสาวสาวอย่ามาหาอวด
ร้องเพลงนี้
ออกมาแต่ละทีคนหาคนแรงต่ำกันดูแล้วบอกคน
เอาเพลงมันมีหน่อยครับคอนเสิร์ตมันมีหน่อยก็ลองเอานักร้องมาหลายๆผ่านการออดิชั่นมาอย่างดีครับ
แล้ว จับไม่ลองเพลงว่ามันผูกหมาเตะกับพ่อโต เสียงคือตก
เป็น ว่าโพดว่าโพด
แม่แค่บอกมาลองอยู่กลางซุ้มปอดที่ก็หนาคนน่ะ
เป็นอย่าง
ผู้หนึ่งร้องเขากระชินผู้หนึ่งร้องไปยาสู
เอามันหลายจังหวัดมาพอกัน
มาหาอ้างเลยพอ
เราบางรายในไทยกาฬสินธุ์มันได้ขึ้นได้นี่
เอาเวลามาแต่กระชินมาแต่ข้ามวัวกันดิ
แม้มันจะข้ามวังเนี่ย
เอามาให้ดู
มาบ้างมามาลูกมามา
ละอันว่าตัวขานี่มีนางเสว่าขุงแผง
ลำเพื่อนลำเพื่อนว่ามันเก๊กเล่นยิ้วได้เลย
ผมกลัวมังงังอยู่เลย
ผมมางังยิ้วแล้วสิลำ
กลัวมังงังอยู่กลัวต้องลำอยู่เซ
เอ้ยอย่าเล่นยิ้วอย่าเล่นยิ้ว
เป็นหยัง
มันสิไงใช่หนัง
บอกให้ลำอยู่ดิ
ลำกะไรวาตะลำมันโยกล่อง
ตก
รับว่าจบมึงเตรียมมาหูแตก
ห้องใส่เกาะ
ฮะ
ให้แพง
<laughs> สั่นพูด
เลี้ยวเลยแสงเสียใจเข้าว่าเมียว่ามีสู
แล้วแม่แล้วมาหมักไง
วังทองเอ้ย กูสิกูไอ้เพ่มังสิว่าหมุนจะต้องหมุน
จะตอดก่อน
สั่งมาสุขแค่มือนี้สิว่าเจ้าสิบ่ยังเอ้ย สมมุตินางไปตามท้องเรือ
คือบ่บอกเก๊ก
สมมุตินางไปตามท้องเรือ ว่ามีนางแล้วสิว่าคงแข็ง เลี้ยวนี่สิบักษา
มึงว่าไม่ซื้ออะไรจะได้จะไปตั้งซื้อมาโค้ยเข็มสัก
โอ้ ขุนแผน
ตี
คุณแผน
เลี้ยวนี่สิบักษาข้าบังเลย ว่าอีวังทองเมียของวัด มังเลยไปเป็นสู้กับบักคงสั่ง อ๋อ <laughs> สิ่งแง่เดียว ที่อะไรมังมาเยอะออกกับยูนิตกับบักคงสั่ง
เดี๋ยวก่อนมาทักผ่าน
นี่มันคงจะเป็นบักคงสั่งอย่างแน่นอนกูเจ็บอกปักไฟไหม้กูเจ็บใจปักฟ้า ว้าว
โอ๊ย
วักสิมานี่ว่ารวยแท้ๆว่ารวยแน่นอน
จะมาไล่กันอย่าง
กูรู้ที่ไหนกูเห็นสองตัวกัน
เป็นยังสองตัว
สองตัวตรงๆเลยกูยุ
ฮะ
28
28เห็นอยู่ใส่
ดึงขึ้นมา28
มันมาเป็นสองโอ้ยบักปอบเลยมันมาเป็นสองแปด
แม่งอ่ะ
ให้หำกูแปด
เฮ้ยเบิ่งกับเบิ่งซื่อๆกูว่าปากเลยตีว่าหอกเว้ย
ปตีมันสิแหงลือ ที่วันทอง หัวมึงไม่อยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัว
เดี๋ยวว่ามา ฟังกูด้วยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย เหยียบแถวบ้านนี่เธอก็หึง นี่มาบ้านพ่อมันแตกแม่งอยู่นี่
ว่ามันวันท้องเราเป็นไผ่ค่ะ
เจ้าภาพ
ฮะ
อาหมวย
เอาหมวย
เจ้าภาพ
โอ้ เสียสถาบันมาหมวยหมดเลย
มันเป็นอย่างครับ
อุ้ย เจ้าขบวนกันนะอู้ยืนเอามือคำเดียวลูก โอ้สั่งเลย
ไม่ยัง
ทางห่าง ยกมือถึงสองขางลูก โอ้สาธุ
ไม่ยังอีก
อนุสาวรีย์กะลีเยาวชน บ่น่าเป็นเจ้าภาพอะไรเลยอุ้ยลาว่าคำเนี่ย
เข้าใจว่าผู้ดังอย่างเดียวอีก
หนาจะเรียกว่าที่จังหนากากเขาขายน้ำงานกระสาดแถว ว่าอย่างนั้นท่านบอกกล้ามือใบได้เนี่ย
ถ้าแม่ให้ติ๊บ20 บาท
ขอบคุณครับแม่มักผมสิครับ
ไปซื้อแฟชั่นในสูตรนู่นน่ะ คุย
ไม่ใจเด็กมันจังสีเศร้าคุย
เฮ้ยก็เบื้องหน้าเจ้าของเนาะ
หน้าคอยเป็นอย่าง
แล้วเบื้องหน้ากลัวมันรถเบิดหมดแล้ว
มันเป็นยังไง
มันเก่า สิกับประกาศเป็นหมอลำเนาะ
โอ้ยโอ้ยหน้าเพิ่นน่ะแม่เบิ่งจังนึงที่จังปิ่งไก่เก่านี่แม่ที่จะเขาอุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นขายโอ้ยผู้ซื้อแล้วก็อุ่นอยู่หันจนใช่
มาทางช่วงหน้าช่วงหลัง
ถ่วงกับว่าอะไรไป
อุ้ยหมอลำจะได้จะมาประหยัดเถอะ
ประหยัดได้เลยครับ
ใช้ถุงเท้าแต่ละข้าง
มันไปห้องน้ำก็ได้
เป็นยัง
โอ้ยออกข้างหลังกันนำเลยแล้วก็พี่น้ำล่างก็ถอดถุงเท้าเลยเซ็ต มือก็จังสิย่องน้ำหนองเดียว แต่ว่ามันนี่มันท้องกับพี่
ว่า
เอาว่ามันท้องกับ
ว่า
แล้วผมเป็นคุณแผนผม
ไปยังละเพิ่น
มานั่งที่ยักษ์ถึงตีนอีก
อันนั้นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ครับคณะกรรมการผู้จัดงานของ
ที่วันท้องมันจะขึ้นมายังไหน
โอ้กระฉากก็ไปว่าท้องยังสิขึ้นมา
ฉากต่อไป
แต่ว่าเจ้าภาพดีดีดีว่ะ
ครับ
ฉากก็ไปออกมาจังขาเด้อ
ฉากต่อไปบ่ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
เบิกใจหนึ่งคือสม